สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ช่างต๋อยบ้านดอนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเจ้าคุณแตนนะครับ รถเพื่อการเกษตรนะครับ คุณแตนนะไม่ใช่อีแตนนะครับ ปัญหาคือ เบรกไม่อยู่นะครับรถไม่ค่อยได้วิ่งนะครับ เบรกไม่อยู่ย้ำยังไงก็ ไล่ลมยังไงก็ไม่ติดนะครับ ตอนนี้ แรกๆเลย อันแรกที่เจอ เนาะ เราไล่ลมดูแล้วมันไม่ติดก็เลยมาดูที่ปั๊มล่างนะครับ ปั๊มข้างคนขับเนี่ยครับปั๊มล้อหน้าปั๊มเบรกหน้านะครับ ดีไม่หล่นหายนะครับน็อตตัวนี้มันหวานนะครับ แล้วน็อตหลุดหายไปแล้วนะครับ ตัวนี้คือเกลียวเสียไปแล้วนะมันของตัวนี้แหละ ทีแรกว่าจะทำเกลียวใหม่นะครับ ที่มีรอยเชื่อมนี่คือทีแรกว่าจะทำเกลียวใหม่ นะครับ แต่ ได้ลวด L มาเชื่อมครับ สว่านแทงยากก็เลย เปลี่ยนใหม่เลยดีกว่านะครับ เปลี่ยนตัวใหม่ใส่ไปแล้วนะล้อข้างนี้นะครับ ก็ได้มาในราคาของเก่าเนาะไปซื้อของเก่าเขาเป็น ของเซียงกงอ่ะบ้านเราก็เรียกของเซียงกง นะครับ ใส่ใหม่เข้าไปแล้วนะครับ ได้ตัวใหม่มา200 บาทนะครับ แค่ตัวนี้นะกับน็อต2ตัว นะครับ ทีนี้ก็เรามาดูสาเหตุกันนะที่มันไล่ลมแล้วมันไม่อยู่นะครับ ผมไล่ละไล่จนเหนื่อยก็เลยถอดปั๊มบนออกมาดูนะครับ น้ำมัน มันเป็นสนิมยังไงมันก็ต้อง อยู่บ้างแหละอันนี้มันไม่อยู่เลยนะครับ ทีนี้ผมมาดู เพื่อนๆดูนะครับ ลูกสูบมันคือลูกสูบมันจะอยู่ข้างในเนาะ เห็นกันหรือเปล่านะครับ คือลูกสูบมันถอยมาไม่สุดนะครับ สนิมขี้สนิมมันขึ้นข้างในอ่ะ ผงสนิมเต็มเลยนะครับ ไหนล่ะ มันอาจจะมองยากหน่อยนะครับเพื่อนๆนี่ ปกติมันจะ ดันออกมา โดนแผ่นมันจะมาชนแผ่นปิดข้างหลังเลยนะครับ แต่มันไม่ชนคือมันไม่ดูดน้ำมันลงเลยเราจะไล่ลมเราจะเปิด หัวไล่ลมเราจะถอดสายยังไงมันก็ ไม่ลงนะครับ ย้ำก็ย้ำไป คนย้ำก็เหนื่อยจะตายก็ยังไม่ลงนะครับ เดี๋ยวจะแกะออกมาให้ดูนะ เดี๋ยวจะแกะฝาตัวนี้ออกมาแล้วดูลูกสูบดูลูกยางข้างในกันนะครับ เดี๋ยว หาเครื่องมือแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เทน้ำมันออกแล้วนะครับดูนะครับเป็นขี้โคลนหมดเลยครับ นี่ครับลูกสูบขนาดแกะฝาตัวนี้ออกแล้วนะ ลูกสูบมันยังไม่ออกมาเลยครับ เนี่ย มันฝังอยู่เข้าไปข้างในน่าจะประมาณ 1 2 3 4 5 ครึ่งเซนนะครับโดยประมาณครับ เนี่ยผงสนิมยังเคยเลย เดี๋ยวจะเอามาให้ดูครับ ถอดออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆดูนะครับ สนิมเขอะเลยครับ ลูกยางต้องเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่าตัวนี้ เนี่ย ตัวนี้มันกักน้ำมันไม่อยู่แล้วนะครับ คือน้ำมัน ซึมออกด้านหลังของแม่ปั๊มได้นะครับ ก็ดูที่ หม้อลมนะครับ นี่ ตัวเนี้ยถ้าเป็นสนิมลงไปอ่ะคือน้ำมันมันเริ่มออกได้นะครับ น้ำมันเริ่มรั่วนะครับที่ปั๊มบนนะครับ ก็จะเปลี่ยนลูกยางนะครับเปลี่ยนลูกยางแล้วก็มาขัดสนิมตรงปาก นี่ออก นะครับให้ลูกสูบมันถอยได้สุดนะครับมันจะได้ดูดน้ำมันลงไปนะครับแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ แต่ลูกยางตัวหน้านี่ ก็ยังดีอยู่นะแต่ว่า ซื้อใหม่มันก็มาหมดทุกตัวนะครับ มันก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวหาอะไรก่อนครับ เดี๋ยวไปซื้อลูกยางก่อนนะครับ ได้อะไรมาแล้วนะครับ ของ Big M นะครับแต่แชสซีนะครับเป็นของ L200 นะครับ รถคุณแตนรวมอะไรนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะประกอบก่อนนะครับเอาลูกยางใหม่นะครับใส่เข้าไปในลูกสูบนะครับแล้วก็ประกอบปั๊มเบรกนะครับ แล้วก็รอดูผลลัพธ์กันนะครับ รวบรัดตัดตอนเลยนะครับ ก็ให้ดูตอนประกอบเสร็จแล้วนะครับ เหลือแต่ไล่ลมนะครับ ตอนแรกมันไม่มีแรงดันตรงนี้เลยนะ ย้ำ ยังไงก็ไม่มีนะครับ ย้ำเลย มีฟองขึ้นจวดๆเนี่ย ยับ เราจะไล่ลมออกนะครับเอาเบรกหน้าก่อนนะครับ ยับ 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 นี่เราก็จะเอาเบรกหลังนะครับยับ ยับ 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 ยังมีลมอยู่เลยยับ ยับ ยับ เอาเบรกหน้าต่อ ยับ ยับ เป็นยังไง มัน ตึงแล้วนะครับ พ่อก่อนก็ได้ เราก็จะเอาน้ำแฟบล้างออกนะครับ เดี๋ยวสีถลอกนะครับสีทำมาใหม่นะครับ นะเดี๋ยวลองมันก่อน แข็งโป๊กเลยว่ะ ดีกว่าตอนมานะครับ ตอนมามัน เหยียบไปหายมิดเลย เดี๋ยวถอด เครื่องชาร์จออกก่อนนะครับ รถไม่ได้ใช้นานนะครับ ติดได้ปะเนาะ ดึงวาล์ว ดึงวาล์วแล้วก็สตาร์ท ใส่ล่ะ บ่ได้ครับพี่น้องเอ๋ยได้สตาร์ทบ่ทำงาน นะครับ ใส่ได้ไหมหน่อยบ่มาถือกล่องให้แน่ ถือกล่องให้แน่จำตรงก่อนนี่ นี่พันผ้าเทปไว้อย่างดี สายไฟหน่อยครับบ่ ขันจำนี่ติดแสดงว่าสายสตาร์ทที่เขาต่อมานี่มันหน่อย ลองดูกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ เบรกอยู่แล้ว เหลือแต่ระบบสตาร์ทเนี่ยครับ มันเป๊ะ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 อยู่นี่ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนสายตัวนี้ดูนะครับ ผมคิดว่าสายน่าจะเล็กไปนะ เพราะว่า ต่อใส่ตัวนี้ปุ๊บ มันหมุนนะครับ ไม่สายก็สวิตช์แหละ เดี๋ยว ไล่ดูก่อนนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ระบบเบรกนะเหลือแต่ระบบ สตาร์ทนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวตัวนี้ลองไล่ดูก่อนนะครับ สวัสดีครับ